สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของภูพานเฮาทางโค้งนี่ครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง เป็นผู้ใดที่เขามาบนไว้ได้ให้ประสบความสำเร็จ เพิ่นก็สินำรูปปั้นเสือมาแก้บนครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็เลยสิมาไหว้ขอพรเพิ่น เพื่อเป็นสิริมงคล พี่น้องอาจสิตกใจ เข้ามุมใดอะบัดนี้ โอ้โห เอาไว้นี่ก็ได้ บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง หลายคนที่เพิ่นมาแก้บน ครับผม อันนี้บรรยากาศรอบหน้าครับผม นี่มันเป็นทางลงไปพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็สิบีบแตรให้เพื่อเป็นการเคารพสักการะนะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้สาธุ ขอให้เดินทางปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง เด้อ สาธุครับ นี่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้าครับผม เรามาถึงแล้วครับ ศาลเจ้าพ่อเสือครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโค้งภูพานเฮาที่ทุกคนนับถือครับ ผู้ใดมาก็ต้องบีบแตรนะครับผม อันนี้บรรยากาศครับ